ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านคงจำเหตุการณ์ช็อกโลกได้เมื่อวันที่สิบเอ็ดกันยา
กินยาบ้าตาย
ไม่ใช่ฮะช็อกโลกมึงไม่รู้กับปัญญาอ่อนแล้ว
อะไรฮะ ช็อกโลก
เหตุการณ์ที่เครื่องบินชนตึกเวิลด์เทรดและตึกเพนทากอน
โอ้โห
ทำให้มีประชาชนชาวสหรัฐอเมริกาและ ชาวต่างชาติที่ไปพักอยู่นั่นเสียชีวิตประมาณหมื่นกว่าคน
ใช่แล้ว
บางท่านก็อาจจะดูข่าวอาจจะดูทางทีวีอาจจะดูทางหนังสือพิมพ์
ฮะ
แต่ว่าวันนี้พวกเราจะนำภาพตรงนั้น ตั้งแต่ เครื่องบินมาชนตึก
วิ วินาทีแรก
เราจะเริ่มต้นเราจะจำลองภาพเหตุการณ์ตรงนั้นมาให้ท่านผู้ชมที่นี่ได้ชมกันและท่านผู้ชมที่บ้าน
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตึกเวิลด์เทรดเลย
เราเริ่มตั้งแต่กรุงวอชิงตันดีซีสนามบิน
โอ้
ณกรุงวอชิงตันดีซี เราเริ่มตั้งแต่กัปตันเลยครับเรามาดูเหตุการณ์ว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ อ่าขอเชิญตึกเวิลด์เทรดครับ
โอ้
ไอ้ที่ท่านเห็นนี่คือตึกเวิลด์เทรดนะครับแถบโน้นครับแถบโน้นครับ
อันนี้ตึกอะไรครับ
ตึกเวิลด์เทรดฮะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ตึกเวิลด์เทรดเนี่ยมันตั้งคู่เลยนะฮะ
อ๋ออันนี้เขาเรียกตึกทุเรศครับ อันนี้เป็นตึกเวิลด์เทรดครับแล้วเราจะมาดูภาพเหตุการณ์ว่าเครื่องบินมาชนยังไงฮะเราเริ่มตั้งแต่กัปตันเครื่องบินครับ
สนามบิน
ณสนามบิน กรุงวอชิงตันดีซี และชายผู้นี้คือกัปตันเครื่องบิน
เฮ้ย ชนเครื่องบินแล้วเนี่ย
ชนแล้วเหรอ
เออเครื่องบินจอดที่นี่ เอา มึงไม่เปิดประตูไขกุญแจเข้าเหรอ เออไขกุญแจเข้าก่อน อ่ากุญแจบ้าน เออกุญแจตู้ เออเออถูกแล้วให้
เอาถูกแล้ว
โอ้ไขกุญแจอืม เอาปิดประตู เอากระเป๋ามึงอะ
อะไรของมึงเนี่ย
เอากระเป๋าเข้าดูสิ กระเป๋า อ้าวสตาร์ทเครื่อง
งั้น
ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์เครื่องบิน
เครื่องบิน
เออ สตาร์ท
งั้นงั้นงั้น
กดปุ่มกดปุ่ม
กดปุ่ม
เออ
อื
ไม่มีพวงมาลัย
อะไรของมึงเรื่องวุ่นวายชิบหายเลย
เครื่องบินมีแต่คันโยก
คันโยก
เออคันโยก มึงจะสูบจักรยานไง
คันโยกยังไง
คันโยกเนี่ยโยกซ้ายโยกขวาแค่นั้นแหละ
โอ้แบบเล่นเกมอ่ะ
เออ นั่งขับไป
ฮันฮันฮัน
ตอนนี้เครื่องบินกัปตันกำลังนำเครื่องบิน
เครื่องบินเลี้ยวซ้าย เครื่องบินเลี้ยวขวา เครื่องมึงติดไฟแดงอีด
เฮ้ย ไม่มีไฟแดง
กูบินต่ำ
เครื่องบินทำไอ้สัตว์
ในขณะที่เครื่องบินจะขึ้นสู่น่านฟ้า เรามา ดูผู้ก่อการร้ายครับว่าเขาจะทำอะไร และภาพเหตุการณ์ต่อไปนี้เราให้จับภาพไปที่ผู้ก่อการร้าย นี่คือผู้ก่อการร้าย ไอสัตว์ดูยังเดินแบบเลยเฮีย
เอ้ย มันเดินตัดหน้าเครื่องบินได้ไงวะน่ะ
ทั้งแม่งเหรอ ไอ้เหี้ยแล้วมองหน้าด้วย
เฮ้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นสักทีเนี่ย
กูหาทางขึ้นไม่เห็น
ทางขึ้นอยู่ข้างหลังเนี่ย
มึงเปิดประตูยัง เอาปิดประตูเอากระเป๋ามึงอะเอาคนละฝั่งแล้ว เออ
เกาะให้แน่น อ้าวเครื่องบินเลี้ยวขวา
โอ้โห
ไอ้เหี้ย มึงจะปี้กันหรือไง
อะไรของมึงเนี่ย
ขับเครื่องบิน
ไอ้มันเปิดเพลงเพราะ
โอ้โหตึกตึกก็โยกกันหมดเลยเนี่ย
และณวินาทีนั้นเองเรามาจับตาดูผู้ก่อการร้ายครับ เขาได้เริ่มชักคัตเตอร์ แล้วเขาได้จี้ไปที่กัปตันเครื่องบิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
อะไรนะคัตเตอร์
คัตเตอร์
คัตเตอร์บ้านเบลเลอร์เทอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ไอสัตว์มึงผ่านสนามบินมาได้ยังไง
โอ้
เฮ้ย เดี๋ยวมึงพากูไปชนเครื่องบินลำนั้น
เนี่ย ชนตึก
ตึกหัวเทศ
ไปชนตึกนั่นนะเว้ย
ไม่ผมไม่กล้าชนหรอกพี่
มึงต้องชน
ผมไม่กล้า
มึงทำไมไม่กล้าชน
เพราะเรามันเย็น
ก็มาโฆษณาทำไมไม่เกี่ยวกัน
ผมไม่กล้ายังไงผมก็ไม่กล้า
มึง มึงต้องไปชน
ไม่ชน
มึงต้องชน
ไม่ชน
ไม่ชนเดี๋ยวกูขับชนเอง
และแล้วผู้ก่อ
จะชนเลยเหรอ
ผู้ก่อการร้ายก็ เปลี่ยนเป็นกัปตันเองครับ ให้มึงถือเฉยๆ ไม่ได้ให้มึงจี้ และแล้ววินาทีนั้นเองกัปตันเครื่องบินก็พาเครื่องบินไปชนตึกเวอร์เทรด
นี่ครับ นี่ครับ ร้าน จูบิลี่ ไม่จะลืมครับช่อง ไลท์จูบิลี่ ผู้จะหนุกผู้จะหนุกแน่ๆจะต้องครับจะแชร์ให้ผู้ใหญ่นะครับไลท์จูบิลี่ เย้